สวัสดีครับ ไปเอาปลากินกับช่างเกมครับ วันนี้ช่างเกมจะมาแนะนำการเปลี่ยน เบตเตอรี่ HYBRID ครับ รุ่นรถ Toyota Prius ครับ ในการเปลี่ยนเบตเตอรี่ HYBRID ครับ เราสามารถเปลี่ยนแบบ ง่ายๆครับ โดยที่ก่อนอื่นก็ต้องถอดขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ถอด service plug นะครับ ตัวสีส้มๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับที่ช่างเกมถือนี่ครับ ถอด ออกแล้วนะครับ เราต้องรอ ประมาณ สิบ นาทีครับ ให้ไฟมันคลายประจุนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกแผ่น ของแบตเตอรี่นะครับ ฝาครอบแบตเตอรี่ ลองใช้ตัว service plug นะขันออกนะครับ อย่าใช้ปุ๊กงัดนะครับ หักนะครับ จะเป็นเครื่องมือพิเศษในการขันปุ๊กตัวนี้ออกนะครับ จะมีน็อตยึดทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับของแบตเตอรี่นะครับ เราถอดอุปกรณ์ ชิ้นส่วนที่ติดกับตัวถังรถนะครับ ออกให้หมดครับ แล้วก็ยกออกแบตเตอรี่ออกมา ด้านนอกรถนะครับ ก็การเปลี่ยนเบตเตอรี่ HYBRID เนี่ย เราจะเปลี่ยนแต่ตัวแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ ส่วนอื่นเราจะใช้ของเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนแต่ตัวเบตเตอรี่ HYBRID นะครับ สาเหตุที่เราเปลี่ยนเบตเตอรี่ HYBRID นี่ก็หนึ่งคือ ไฟจะโชว์ เช่น แบตเตอรี่ HYBRID system นะครับ ก็จะเป็นไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจ เรามาดูแบตเตอรี่ลูกใหม่ครับ ราคาประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วแต่รุ่นรถนะครับ สำหรับรถคันนี้ เป็นการเคลมแบตเตอรี่นะครับ ทาง Toyota จะรับประกันเบตเตอรี่ HYBRID ให้ สิบ ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทางวิ่งนะครับ ไม่จำกัดเลขไมล์ ถ้าคุณผู้ชมรถ HYBRID มี ไฟโชว์ เกี่ยวกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบตเตอรี่ HYBRID System นะครับ เราก็จะเป็น รูปไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ สามารถนำรถ มาตรวจสอบที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะครับ ชุดรีเลย์นี่เราจะใช้ตัวเดิมนะครับ ตัว blower เราก็ก็จะใช้ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว blower พัดลมระบายอากาศนะครับ ซึ่งจะดูดจาก ระบบ แอร์ภายในรถนะครับ เพื่อจะระบายความร้อน ของแบตเตอรี่ HYBRID นะครับ ก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัว blower จะดูด อากาศ ที่เราเปิดแอร์ในรถนะครับ เพื่อจะ มาระบายความร้อนนะครับ การ ขับขี่รถ HYBRID นะครับ แนะนำว่าคุณผู้ชมไม่ควรรับประทานหรือ กินขนมในรถหรือ ทำให้รถสกปรกเกินนะครับ หรือมีฝุ่นละอองหรือมีสิ่งสกปรกครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเนี่ยครับ blower นะครับ จะดูดอากาศ ดูดฝุ่นดูดอะไรนะครับ เพื่อที่จะมาระบายอากาศของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ขั้วหรือ ส่วนต่างๆสกปรกไปด้วยนะครับ ทำให้การชาร์จไฟหรือการ เก็บ ไฟเนี่ยเสื่อมนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่องลมนะครับ ที่จะไประบาย ความร้อนด้านในของแบตเตอรี่ HYBRID นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเราจะใช้ของเดิมนะครับ การถอดประกอบต้องใส่อุปกรณ์ชุดสายไฟเข้าที่เดิมครับ ไม่ยากครับ ก็ควรใส่ถุงมือป้องกันนะครับ ตอนนี้เรายกแบตเตอรี่เข้า มาประกอบภายในรถแล้วนะครับ ก็ขันน็อตให้แน่นตรวจสอบอุปกรณ์ชิ้นส่วนให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูหลังจากที่เราประกอบ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ใส่ service plug แล้วก็ใส่ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ service plug เขาจะมีล็อกของเขานะครับ ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ ถ้าสายไปแล้วให้กดแล้วก็กดล็อกอีกทีนะครับ เนี่ยครับนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มาใส่ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นทำการสตาร์ทรถ ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ไฟ Hybrid System หรือไฟ Engine และเครื่องหมายตกใจจะหายไปนะครับ อัตโนมัตินะครับ หลังจากเราสตาร์ทแล้วควรสตาร์ททิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำรถวิ่งทดสอบประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยนะครับ เพื่อให้ไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่ HYBRID นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เคล็ดลับการบริการดีๆครับ ส่วนคลิปในช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเคล็ดลับการบริการซ่อมรถ ไฟเครื่องยนต์โชว์หรืออาการต่างๆของรถยนต์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ปลาแอลปลากินกับช่างเกมครับ สวัสดีครับ